หลังจากมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้หลายคนคงอยากจะเข้าไปอ่านรายละเอียดต่างๆในเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่าอาจจะตกใจเล็กน้อยเพราะว่า ในเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญค่ะปรากฏเป็นคลิปวิดีโอเพลงความยาวสามนาทีกับสี่นาทีที่ใช้ชื่อว่า Death Grip ซึ่งเป็นเพลงของกลุ่มฮิปฮอปสัญชาติอเมริกันก่อตั้งในปี สองพันสิบ ภาพนี้ค่ะแทนหน้าเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญปกติ แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อเว็บไซต์เป็น Kangaroo Court ด้วย ก็งงกันไปเลยว่าอ้าวพยายามจะเข้าเว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญแล้วทำไมถึงมาเป็นหน้าเพลงแบบนี้
ค่ะ ก็คือโดนแฮ็กใช่ไหมค่ะ
ซึ่ง ใช่โดนแฮ็กค่ะล่าสุดมีรายงานว่าขณะนี้สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญรับรู้แล้วนะคะและเจ้าหน้าที่ฝ่ายไอทีก็ดำเนินการแก้ไขซึ่งเรื่องนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วกับเว็บไซต์ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญส่วนผู้บริหารสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้มีการสั่งการเรื่องนี้เป็นพิเศษค่ะแล้วก็มีรายงานด้วยว่าศาลได้สั่งให้เจ้าหน้าที่รวบรวมการแสดงความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียค่ะคุณผู้ชม
อืม
ค่ะ
ต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกับกรณีที่มีคำวินิจฉัยว่าอานนท์ไม้รุ้งใช้สิทธิและเสรีภาพล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและสั่งการให้ผู้ถูกร้องรวมถึงกลุ่มองค์กรเครือข่ายเลิกกระทำการดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยนะคะก็หมายความว่า
อืมรวบรวมไว้ทำไม
ไม่รู้จับตาคอมเมนต์ในโซเชียลหรือเปล่าในเรื่องของการวินิจฉัย
หรือเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการทำความเข้าใจ
อืม
ว่าประชาชนคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ย หวังว่าคงจะไม่เอาไปดำเนินคดีข้อหาหมิ่นศาลนะคะ
โอ้โห <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าจะตามเก็บยังไงเลยนะคะก็
อืม
อาจจะเยอะนะ แต่ว่าตามรายงานอันนี้ไม่แน่ใจว่าณขณะนี้เนี่ยเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญใช้ได้ใช้ได้แล้วหรือยังนะคะแต่ว่า
อู้พี่แขกดูว่าใช้งานได้แล้วซะอีกยังยังยังกู้ไม่ได้เหรอคะ
ถูกแฮ็กไปเป็นเรียบร้อย อืม อันนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าณตอนนี้กู้ได้แล้วหรือยังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะส่วน <coughs> ปฏิกิริยาของอ่ามหาวิทยาลัยต่างๆนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆนะคะเป็นองค์กรนักศึกษาในส่วนของสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีการเผยแพร่แถลงการร่วม ยี่สิบสาม องค์กรนิสิตนักศึกษาเรื่องปฏิเสธคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญค่ะช่วงหนึ่งบอกว่าตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัยคำร้องที่เกิดขึ้นเมื่อวานว่าเป็นการล้มล้างการปกครองเนี่ย และระบุว่าการชุมนุมและการปราศัยของผู้ถูกร้องทั้งสามมีเจตนาทำลายล้างสถาบันโดยชัดแจ้งเป็นการกัดกร่อนบ่อนทำลายการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขปลุกระดมก่อให้เกิดความวุ่นวายความรุนแรงในสังคมเป็นการกระทำใดๆที่เจตนาเพื่อทำลายหรือเพื่อทำให้สถาบันสิ้นสลายไปไม่ว่าด้วยการพูดการเขียนหรือการกระทำนะคะ ออองค์กรนักศึกษาทั้ง สิบแปด แห่ง ขอปฏิเสธกระบวนการไต่สวนที่ไม่เป็นธรรมและคำวินิจฉัยของศาล ยืนยันว่า สิบ ข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันของผู้ถูกร้องทั้งสามเป็นข้อเสนอที่จะทำให้สถาบันอยู่สถาพรในระบอบประชาธิปไตยได้อย่างสง่างาม ผู้ถูกร้องทั้งสามและผู้ชุมนุมเพียงหวังให้สถาบันปราศจากมลทินและข้อครหา ที่จะทำให้พระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริย์เสื่อมเสียนำมาสู่เหตุผล ห้า ประการด้วยกันในการขอปฏิเสธกระบวนการไต่สวนนะคะ
ประการแรกนะคะผู้ถูกร้องทั้งสามไม่ได้รับโอกาสขอไต่สวนเพิ่มเติมจากศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสู้คดีและแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมต่อศาลด้วยการสั่งงดการไต่สวนโดยอ้างว่าพยานหลักฐานข้อเท็จจริงเพียงพอต่อการวินิจฉัยแล้วอีกทั้งศาลรัฐธรรมนูญยังยกคำร้องขอเบิกตัวคุณอานนท์นำพาและคุณภาณุพงศ์จาดนอกซึ่งทั้งสองคนยังคงถูกคุมขังในเรือนจำฉะนั้นจึงไม่อาจจะเรียกได้ว่ากระบวนการไต่สวนครั้งนี้สถิตไว้ซึ่งความยุติธรรมประการที่สองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นหลักการที่สำคัญคือ the king can do no wrong พระมหากษัตริย์จะทรงมีพระราชอำนาจในการจะกระทำอันใดจำกัดเท่าที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เนื่องจากพระมหากษัตริย์ต้องทรงดำรงอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญดำรงพระราชสถานะเป็นประมุขของประเทศดังนั้นการวิพากษ์วิจารณ์จุดมุ่งหมายมิใช่เพื่อหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหากแต่เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและถกเถียงถึงมูลเหตุช่วยส่งเสริมสถาบันให้ธำรงไว้อย่างมั่นคงสมพระเกียรติยศประการที่สามถ้อยวลีของคำว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในประเทศไทยถูกปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรก ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง อันเป็นผลพวงมาจากการรัฐประหารปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ดังนั้นเหตุผลการวินิจฉัยของศาลที่อ้างว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองสี่เจ็ดห้า ได้บัญญัติไว้ให้เรียกระบอบการปกครองว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจึงไม่อาจเชื่อถือได้
อืม
คือผิดข้อเท็จจริงนั่นเองนะคะประการที่สี่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกฉบับสะท้อนเจตนารมณ์ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยมาโดยตลอดเพียงแต่ผู้ใช้อำนาจนั้นคือพระมหากษัตริย์ผ่านกลไกของรัฐธรรมนูญมิได้สะท้อนว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของพระมหากษัตริย์ดังนั้นเหตุผลการวินิจฉัยของศาลที่อ้างถึงประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองไทยตั้งแต่อาณาจักรสุโขทัยจึงไม่สมเหตุผล
ค่ะ ค่ะ และประการสุดท้ายนะคะ การเคลื่อนไหวทางการเมืองและการชุมนุมของผู้ถูกร้องและประชาชนชาวไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมา เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการชุมนุมอันได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญทุกประการ ปราศจากเจตนาที่จะล้มล้างการปกครองของประเทศ มิใช่เป็นการกระทำอันก่อให้เกิดการรัฐประหาร เฉกเช่นในอดีตที่ผ่านมา
นะขณะที่กลุ่มราษฎรนะครับก็โพสต์แถลงการราษฎรเพื่อแสดงจุดยืนไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ทำให้เกิด ทำให้การปฏิรูปกลายเป็นการล้มล้างนะฮะโดยราษฎรบอกว่าผู้เชื่อมั่นและเคารพในคุณค่าและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ความเท่าเทียมรวมถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยไม่อาจเห็นด้วยกับคำวินิจฉัยดังกล่าวไม่ว่าจะในหนทางใด และเหตุผลใดเนื่องจากการวินิจฉัยของศาลครั้งนี้มีปัญหาสะท้อนถึงการคุกคามลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนชาวไทย นะฮะที่นำอัปยศอย่างยิ่งนะครับรวมไปถึงการทำลายหลักการพื้นฐานทางสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยอย่างร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นการไม่เปิดโอกาสให้คู่ความได้มีสิทธิ์ รับความยุติธรรมในกระบวนการยุติธรรมอย่างเท่าเทียมกันการรับรองให้อำนาจอธิปไตยเป็นของกษัตริย์ตลอดไปเพื่อไม่ให้ประชาชนสามารถเป็นเจ้าของได้การป้ายสีให้การใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกหรือแสดงความคิดเห็นทางการเมืองที่เพียงมุ่งหวังให้คนไทยทุกคนมีคุณค่าความเป็นคนอย่างเท่าเทียมกันกลายเป็นสิ่งต้องห้ามและผิดกฎหมายรวมถึงการตีความอันน่ารังเกียจที่ว่าข้อเสนอการปฏิรูปสถาบันเท่ากับการล้มล้างการปกครอง
ค่ะเขาเลยแสดงจุดยืนไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ยืนยัน
ค่ะ
สิบ ข้อที่เขาเสนอนะคะ รวมไปถึงทางด้านของกลุ่มเยาวชนปลดแอกก็มีการโพสต์แถลงการไม่รับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็ให้เหตุผลข้อที่หนึ่งคือกษัตริย์ไม่เท่ากับรัฐ ข้อที่สองคือการชุมนุมเป็นสิทธิเสรีภาพพื้นฐาน และข้อที่สามปฏิรูปไม่เท่ากับล้มล้าง นี่เป็นบางส่วนของท่าทีของ กลุ่มที่ฟังคำตัดสินคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานแล้วก็มีปฏิกิริยากลับไปค่ะ
อืม นะฮะ
มีคนบอกว่า อุ้ยเราจะปฏิรูปการศึกษา เท่ากับเราล้มล้างการศึกษาหรือเปล่า เราจะปฏิรูประบบราชการ เท่ากับเราล้มล้างระบบราชการว่าเราจะปฏิรูปตำรวจ
อืม
เอ้าเราล้ม
อืม
ล้มล้างตำรวจหรือเปล่า
ล้างตำรวจหรือเปล่า
นะฮะ และปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งล่ะฮะ
ก็ล้มล้างก่อนการเลือกตั้งโอ้งงหมดเล
<laughs> อัน
เรา
ย
นั้นจริง
เรามาเรียนภาษาอังกฤษกันหน่อยไหมคะ
ฮะ
ล้มล้างคือ abolish
ฮะ
ปฏิรูปคือ reform อือ ชัดไหม
อืม
แต่ผมว่าเรียนในภาษาไทยมันก็ชัดอยู่นะพี่แขก
ไม่ บางทีภาษาไทยมันคือ มัน มันถูกเอาไปใช้ผิดๆด้วยนะ บางทีอ่ะ
อืม
ด้วยความแบบดิ้นได้หรือความแปลบาลีสันสกฤตอะไรกันมา แล้วทำให้ภาษาไทยเข้าใจยากๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างคนก็
อืม
อืม
ยังงงว่าปฏิรูปกับปฏิวัติต่างกันยังไง
อืม
สำหรับภาษาไทยอ่ะ แล้วการแปลภาษาไทยมาจากภาษาอังกฤษอ่ะ ก็มีปัญหามาก lost in translation กันอย่างที่สุด และงานของอาจารย์ณัฐพลใจจริงอะค่ะ ก็ได้ศึกษาการแปลคำศัพท์ทางการเมือง เช่น อ่ะ พระองค์วัน แปลคำว่า nation ว่าประชาชาตินะ
อืม
ซึ่งแปลว่าในชาตินั้นต้องมีประชาชน
อืม
แต่ตอนหลังอะ เราเหลือคำว่าประชาหายไป เหลือแต่คำว่าชาติ อย่างเงี้ย
อืม
หลาย หลาย หลายคำที่เป็นคำศัพท์ทางการเมือง แล้วคนที่ มีส่วนในการเขาเรียกว่ามีบทบาทในการถ่ายทอดความหมายจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยมากที่สุดก็คือส.เศรษฐบุตรคนที่เขียนพจนานุกรมไทยอังกฤษอังกฤษไทยที่ใช้กันตลอด
อืม ทั่วไปเนี่ยอืม
ประวัติศาสตร์ของการเรียนภาษาไทยภาษาอังกฤษของพวกเรามาส.เศรษฐบุตรก็คือสมาชิกของกลุ่มกบฏบวรเดชที่ถูกเนรเทศไปอยู่เกาะตะลุเตา เพราะถูกจับข้อหากบฏแล้วระหว่างที่อยู่เกาะตะลุเตานั้นก็เขียนพจนานุกรมไทยอังกฤษอังกฤษไทยและคิดดูว่าเวลาแปลคำศัพท์เกี่ยวกับการเมืองและประชาธิปไตยอ่ะ
มันมี bias อะไรหรือเปล่า
มันมีใช่มันมีอคติอะไรยังไงบ้างแล้วเราก็รับคำถ้อยคำเหล่านี้มาอยู่ในภาษาไทย
อืม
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 อย่างแบบไม่ไม่ไม่ได้ตั้งคำถามเท่าไหร่ว่าเออคำแปลในภาษาไทยมันตรงกับความหมายในภาษาอังกฤษจริงหรือเปล่า
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ อาจารย์ชัยยันชัยพร อาจารย์ภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ว่า อาจารย์ไป โฟกัสที่คำทวิตหรือว่าคำโพสต์ของ <coughs> ผู้สื่อข่าวท่านหนึ่งที่โพสต์เอาไว้ว่าเห็นได้ว่าประวัติศาสตร์การปกครองของไทยนี้อำนาจการปกครองเป็นของพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดอาจารย์
สื่อเดียวเหรอฮะผมเห็นทุกสื่อแล้วฮะเอาลงหมดแล้วนะครับ
ค่ะ อาจารย์ชัยยันบอกว่าเขียนสั้นๆแบบนี้มันเหมือนเป็นการจั่วหัวทำให้คนเข้าใจผิดได้
นะ
แล้วก็เอาคำของศาลรัฐธรรมนูญมาลงแบบเต็มๆเพื่อที่จะขยายความให้ให้กระจ่างเข้าใจ
อืม แก แกบอกแบบนี้แกบอกว่าต้องอ่านอยู่ในบริบทข้อความของคำวินิจฉัยนะฮะโดยแกบอกว่าโดยบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญฉบับปี
อืม
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เห็นว่าประวัติศาสตร์การปกครองของไทยอำนาจการปกครองเป็นของพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดนับตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาตลอดจนกรุงรัตนโกสินทร์พระมหากษัตริย์มีพระราชภารกิจสำคัญยิ่งเพื่อรักษาความอยู่รอดของบ้านเมืองและประชาชนโดยดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยนำกองทัพสู้ปกป้องและขยายราชอาณาจักรตลอดเวลาในยุคที่ผ่านมาถือเป็นหลักการปกครองตามหลักศาสนาและทศพิธราชธรรม ปกครองนะพระมหากษัตริย์จึงเป็นที่เคารพศรัทธาศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย มาโดยตลอดหลายร้อยปี นะฮะ
อืมค่ะ
แล้ว ข้อความข้างบน ที่บอกว่ามันถูกตัดตอน กับข้อความข้างล่างที่ผมอ่านมาว่าอาจารย์ชัยยันบอกต้องอ่านทั้งหมดในบริบทเนี่ยผมไม่เห็นว่าข้อความด้านบนมันจะตัดตอนอะไรตรงไหนเลยฮะ
คือ เขาทิ้งท้ายไว้ใช่ไหมคะว่า
อืม
อะไรนะ เอ่อ จะเห็นได้ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเขาแยกระหว่างก่อนและหลังสองสี่เจ็ดห้า
อันนี้อันนี้ผมคิดว่าเป็นการตีความของอาจารย์
อาจารย์เอง
ชัยยันเองเพราะว่าไม่มีตรงไหนได้บอกว่ามีการตัดตอนไอ้สิ่งที่พูดถึงบทบาทของกษัตริย์ว่าเป็นก่อน สองสี่เจ็ดห้า และบทบาทไหนเป็นบทบาทหลัง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
คือ ถ้าเอาแฟร์ๆนะ คนที่อธิบายเรื่องนี้ได้เคลียร์และชัดเจนที่สุดคือดอกเตอร์บวรศักดิ์วโนซึ่งได้ให้สัมภาษณ์กับ
อืม
บี บี ซี ไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าหลักเกณฑ์ constitutional monarchy ของไทยไม่เหมือนของอังกฤษ
อืม
ของอังกฤษนั้นเอ่อ monarchy เนี่ยเป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่ของไทยเนี่ยเป็น constitutional หรือ monarchy หรือสถาบันกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญเหมือนของอังกฤษแต่ของเราพิเศษกว่าของอังกฤษตรงที่เราไม่เป็นเพียงสัญลักษณ์แต่เป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยและ
อืม
มี มีภารกิจในการ หาทางออกให้กับประเทศและประชาชนอยู่เสมอ
อืม
อันเนี้ยอาจารย์บวรศักดิ์บอกว่าของเราเป็น
อืม
constitutional monarchy แบบไทย
อืม
ไม่เหมือนที่ไหนในโลก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอ่านอันนั้นของอาจารย์บวรศักดิ์กับอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็จะเห็นว่ามีความสอดคล้องแล้วก็ลงรอยกันอย่าง
อืม อืม
อย่างอย่างอย่างที่ไม่มีอะไรขัดแย้งกันเลยแล้วซึ่ง
ก็ก็น่าจะโค้ดมาเลยนะ
แล้วซึ่ง
อืม
อันเนี้ยก็ปรากฏให้เห็นว่า อยู่ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถูกไหม
อืม
ค่ะอืม
อืม ค่ะแล้วก็ไอ้คำว่าล้มล้างการปกครองเนี่ยมีการตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าอะไรบ้างการกระทำอะไรบ้างการเขียนการโพสต์การพูดการ
ค่ะ
ดำเนินการอะไรบ้างที่หมายถึงการล้มล้างการปกครองคุณสมชัยศรีสุทธิยากรก็ข้องใจเรื่องนี้เหมือนกันค่ะแต่ว่าบอกว่าต้องดูรายละเอียดในคำวินิจฉัยเพิ่มเติมหลังจากนี้นะคะว่าเป็นอย่างไรโดยเฉพาะในส่วนของเนื้อหาของสิ่งที่เป็นการล้มล้างการปกครองทั้งสิบเรื่องที่มันเป็นข้อเสนอที่ทางของแกนนำเขาเสนอเนี่ยนะคะก็คงต้องดูทีละเรื่องซึ่งส่วนตัวคิดว่าการเหมารวมทั้งสิบเรื่องเป็นเรื่องของการล้มล้างการปกครองอาจจะไม่ถูกต้องเพราะดูเบื้องต้นในเรื่องที่เก้าเป็นเรื่องการเรียกร้องให้เกิดความเป็นธรรมในคดีอาญาบอกว่าคนที่ถูกอุ้มสูญหายคนที่ถูกฆ่าตายขอให้มีการสืบสวนโดยเร็วเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันเลยเป็นการเรียกร้องความเป็นธรรมในคดีอาญาทั่วไปซึ่งส่วนตัวคิดว่าประชาชนทุกคนถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องเหล่านี้ก็ควรเรียกร้องได้
นะส่วนนะครับผลที่จะเกิดหลังจากมีคำวินิจฉัยดังกล่าวนะครับสำหรับขาสามคนที่ศาลว่าห้ามกระทำศาลก็มีสิทธิ์ที่จะสั่งยุติการกระทำส่วนที่บอกว่าให้กลุ่มองค์กรหรือเครือข่ายเลิกกระทำดังกล่าวที่จะก่อที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยนั้นคิดว่าอาจจะเป็นคำพูดที่ดูกว้างเพราะเราไม่รู้ว่าใครคือเครือข่ายอื่นๆที่ต้องยุติการกระทำไม่แน่ใจว่าใครคือเครือข่ายศาลไม่ได้ชี้ชัดเจน ความจริงนะฮะถ้าหากว่าถ้าจะดีที่สุดคือต้องชี้ว่าไอ้เครือข่ายต่างๆเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้างอะไรบ้างและหยุดการกระทำอะไรบ้างนะฮะ
ใช่เหมือนที่เราคุยกันเมื่อวานในรายการเหมือน
เมื่อคืน
อืม
กันบอกว่ามันไม่ไม่ไม่ชัดว่า
อืม
อะไรบ้างขยับไปทางไหนอะไรยังไงได้บ้างแล้วก็ไม่ได้มีการชี้ชัดอะไรเลยเป็นการตีกว้างๆ
คือ คือ
นะฮะ
คือคุณชูวัฒน์บอกว่าอยากจะให้ไล่ไปทีละข้ออืมค่ะ
อืม
ค่ะอ่าแล้วก็เมื่อถามว่ามีการพูดถึงว่าจะมีการนำเรื่องนี้เป็นสารตั้งต้นในการยุบพรรคก้าวไกลคุณสมชัยก็มองว่าก็เป็นกระบวนการทางการเมืองส่วนตัวเข้าใจว่าในทางการเมืองอาจมีความคิดเห็น และจุดยืนต่างกัน และการมุ่งที่จะทำลายล้างก็จะมีความแตกต่างกัน คงเป็นเรื่องที่ต้องรอดูผลที่เกิดขึ้น แม้ในมาตรา สี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญจะบอกว่าไม่มีผลทางอาญาก็ตาม
อืม
แต่ส่วนตัวคิดว่าก็คงจะเอาเป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะร้องดำเนินคดีอาญาต่อบุคคลหรือคณะบุคคล มีการร้องแน่นอน คุณสมชัยมองแบบนั้นนะคะ
อืม
แต่ศาลก็ตัดสินโดยอิสระไม่ได้ผูกพันกับเรื่องนี้ แต่ก็มีน้ำหนักไปในทางที่ว่าหากศาลเคยชี้ทำนองนี้แล้ว น้ำหนักทางอาญาก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ที่จะออกมาในเชิงที่สอดคล้องกัน
แล้วก็เมื่อถามนะครับว่ากรณีที่มีการเสนอให้ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองจะเข้าข่ายกรณีนี้ด้วยหรือไม่นั้นอาจารย์สมชัยก็บอกว่าถ้าตีตามตัวอักษรเนี่ยนะฮะการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นหนึ่งในสิบข้อเสนอของการชุมนุมดังกล่าวการเสนอให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็คงจะไม่ได้แต่เสนอให้ปรับปรุงเนี่ยน่าจะได้ซึ่งสภาเองถ้าคิดว่ากฎหมายฉบับใดมีความจำเป็นก็ต้องปรับปรุงเนี่ยก็ก็ต้องปรับปรุงแล้วก็หนึ่งหนึ่งสองนี้ก็ได้รับการปรับปรุงแก้ไขมาหลายรอบนะ
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวก็จะมีการบอกว่าปรับปรุงเท่ากับล้มล้างนะ
อ่ะ
หรือปรับปรุงเท่ากับยกเลิกนะ
นะ
เออ
อ่าส่วนแต่ว่านะคะมีคนที่ออกมาเตือนแล้วนั่นก็คือเอ่อสมาชิก
ค่ะ
เอ่อวุฒิสภานะคะวุฒิสมาชิกพลเอกสมพลตำรวจเอกหรือเปล่าหรือพลเอกพล
พลเอกสมเจตบุญถนอม
พลเอกสมเจตบุญถนอมบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันทุกองค์กร อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวใช่ไหมคะ
เออเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นนะคะ มีผลผูกพันทุกองค์กร
ไม่หมายความว่าเป็นการตีความ
ค่ะ มีหลายคนพูดแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
บอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันทุกองค์กรดังนั้นผู้ที่จะดำเนินการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพึงระมัดระวังรวมถึงการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองทั้งนี้ส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขกฎหมายมาตรานี้มองว่าประมุขของประเทศควรมีกฎหมายที่คุ้มครองและกฎหมายไม่ทำให้บุคคลใดมีปัญหาหากไม่เข้าไปดำเนินการ สิ่งที่ผิดกฎหมายส่วนที่ใช้มาตราดังกล่าวเพื่อเป็นเครื่องมือทางการเมืองในทางปฏิบัติรัฐควรมีการกลั่นกรองโดยการตั้งคณะกรรมการมาพิจารณาสำหรับการขับเคลื่อนนะคะเรื่องการแก้ไขกฎหมายนี้เชื่อว่ายากสมัยรัฐบาลอดีตนายกยิ่งลักษณ์เคยมีผู้ยื่นร้องขอแก้ไขกฎหมายนี้เข้าสู่สภาแต่ประธานสภาสมัยนั้นไม่รับบรรจุเหตุผลก็คือมันขัดกับรัฐธรรมนูญปัจจุบันกลุ่มสสเสนอเรื่องให้สภาพิจารณาถือเป็นดุลพินิจของนายชวนหลีกภัยว่าจะพิจารณาบรรจุหรือไม่ และเชื่อว่าถ้านำไปสู่การอภิปรายของสมาชิกว่าการกระทำดังกล่าวชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยหรือสุ่มเสี่ยงที่จะรับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีปัญหา
นะฮะ
ปัญหาในแง่ของจะมีการยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความอีก
ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
นะแต่คุณสมเจตเขาฟันชัดเจนนะครับยกเลิกเนี่ย ไม่ใช่ประเด็นของคุณสมเจตแค่ขอยื่นแก้ไขเนี่ยนะครับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็ผิดแล้วก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าและที่ผ่านมาแก้ๆกันเนี่ย
อืม
มันไม่ผิดหรอ
อืม
เพิ่มโทษบ้างลดบ้างเปลี่ยนปรับนู่นปรับนี่บ้างอะไรเงี้ย ตั้งแต่ในอดีตการเนี่ย
ทีนี้ ทีนี้คนก็ไปถามวุฒิสมาชิกว่าหลายๆคนน่ะบอกว่าไอ้เรื่องล้มล้างการปกครองที่มีความผิดตามกฎหมายจริงๆอ่ะน่าจะเป็นเรื่องการทำรัฐประหารหรือเปล่า
ค่ะ แล้วพลเอกสมเจตเนี่
อืม
ค่ะ
ยเป็นในฐานะอดีตหัวหน้าคณะสำนักงานเลขาธิการคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือคมช.ด้วย ตอบเรื่องนี้ว่าย้ำว่าการรัฐประหาร
อืม
การยึดอำนาจรัฐประหารเนี่ยผิดอยู่แล้ว แต่เมื่อยึดอำนาจและล้มรัฐธรรมนูญ ก็ทำให้กลายเป็นรัฐาธิปัตย์มีอำนาจสูงสุด และเมื่อมีรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวก็ได้ละเว้นความผิด ย้ำว่าการรัฐประหารจะไม่เกิดขึ้นหากการเมืองไม่เป็นต้นเหตุ และทำให้การบริหารประเทศยึดประโยชน์ของประชาชน ผมยืนยันว่าการรัฐประหารเป็นความผิดตามรัฐธรรมนูญ เมื่อยึดอำนาจเป็นของเขาแล้วออกกำหนดในบทบัญญัติชั่วคราวในรัฐธรรมนูญเพื่อละเว้นความผิด
อืม
ผมขอย้ำว่าหากไม่ต้องการให้มีรัฐประหารเกิดขึ้นต้องให้การบริหารเป็นไปโดยวิธีทางการเมืองที่ยึดถือผลประโยชน์ของประชาชน
นะฮะแล้วที่ผ่านมาพวกคุณยึดถือประโยชน์ประชาชนแค่ไหนฮะก็เขารู้สึกว่าคุณไม่ยึดถือประโยชน์ประชาชนเขาอยากให้คุณลาออกเขาอยากให้คุณอะไรคุณจัดการยังไงอันนี้เป็นการพูดเหมือนว่าถ้ามีปืนนะทำไปเถอะไม่ผิดหรอกมันถูกไหมไม่ถูกหรอกแต่กูทำได้นะ แต่ถามว่าไอ้คนที่เขาขอเรียกร้องตามกระบวนการของรัฐสภาอะไรต่างๆเนี่ยทำไมมันกลายเป็นของที่ผิดไปได้ผมแล้วไม่เข้าใจ
อืม
งงกับวิธีคิด
แต่แต่ทีนี้ถ้ามองว่า
คนกลุ่มนี้มากเลย
ถ้ารัฐบาลไม่ยึดถือประโยชน์ของประชาชนก็ต้องให้ประชาชนตัดสินค่ะ
อืม
เพราะว่า เขาเรียกว่ากรรมของประโยคคือประชาชนใช่ไหม
อืม
รัฐบาลนี้บริหารประเทศโดยไม่เห็นแก่ประชาชนคนที่จะมาล้มล้างรัฐบาลนี้ก็คือประชาชนใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าพูดว่ารัฐบาลนี้บริหารประเทศโดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ของกองทัพเออกองทัพลุกขึ้นมารัฐประหารน่ะเข้าใจได้
อืม อืม อืม
แต่ถ้าคุณพูดว่ารัฐบาลบริหารประเทศโดยไม่เห็นหัวประชาชน ก็ต้องให้ประชาชนเขาเป็นคนตัดสินในวันที่เขาไปเลือกตั้ง เมื่อรัฐบาลหมดวาระ
อืม
หรือประชาชนประท้วงแล้วรัฐบาลประกาศยุบสภา การเลือกตั้งใหม่นั่นแหละจะเป็นการที่ให้ประชาชนออกมาพูดว่านี่ไงรัฐบาลที่แล้วมันห่วย
อืม
ฉันก็เลยเลือกคนใหม่ขึ้นมาเป็นรัฐบาล
อืม
อันเนี้ยเป็นเป็นเป็นตรรกะแบบเบสิกค่ะ
นะอันนั้นอันนั้นไม่เข้าใจฮะ เพราะว่าตรรกะแบบนั้นก็จะทำให้เขาคนกลุ่มนี้ไม่ไม่มีวันจะได้ขึ้นมาเป็นใหญ่ไงพี่แขกเพราะถามว่าคนเหล่านี้ไปหาเสียงประชาชนก็คงด่าแม่ให้แหละ
แต่ ไม่เพราะฉันก็ต้องพูดใหม่ว่ารัฐบาลนี้บริหารโดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ของเรา
เรานี่คือ
เราที่ลุกขึ้นมาทำรัฐประหาร
เรา
นึกออกปะ คือคือเราไม่ได้ว่าใครจะทำหรือไม่ทำคุณทำแล้วคุณนิรโทษกรรมตัวเองอ่ะมันก็มันก็เป็นไปตามกฎหมายอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าอย่าอ้างประชาชนสิ
อืม
อืม
เพราะถ้าอ้างประชาชนก็ต้องให้ประชาชนเขาเป็นคนเลือกค่ะ
ใช่
อืมอ่ะพล
ตรรกะมันผิดอะ
พลเอกสมเจตให้ข้อมูลหน่อยนะคะเป็นอดีตหัวหน้าคณะสำนักงานเลขาธิการคมช.หลังรัฐประหาร สิบเก้า กันยาเนี่ยเป็นสนช.และได้แต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะสำนักงานเลขาธิการคมช.นี่แหละค่ะ
นะฮะ แล้วแล้วคิดง่ายๆนะครับรายดงรายได้ที่ได้เนี่ยเท่าไหร่เม็ดเงินภาษีประชาชนทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะปีห้าสี่
แล้วผมเลือกหรือเปล่าผมเลือกที่จะจ่ายเงินภาษีก้อนนี้ให้เป็นเงินเดือนให้คุณมายาวนานจากการรัฐประหารหรือเปล่าก็ไม่นะฮะ
เออ
แต่คุณมาอ้างประชาชนแล้วก็ด้านยังอยู่ในอำนาจอยู่เนี่ย ตลกฮะ
ตั้งแต่ปีห้าสี่เป็นต้นมาอยู่ในวุฒิสภามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ตลก ก็กี่ปีแล้วอะฮะ ฮะ
พักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าไปดูเรื่องของปาร์ตี้พรรคร่วมบ้างนะคะพลเอกประวิตรบอกว่านัดกินข้าวพรรคร่วมรัฐบาล ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้เนี่ยก็จะหารือกันเรื่องความต้องการของประชาชนค่ะ เสื้อยืด oversize เสื้อยืดขนาดใหญ่ใส่สบายแบบ one size fits all ขนาดรอบอก สี่สิบแปด นิ้ว ยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว หรือ สาม เอ็กซ์ แอล สองสี สี่แบบกับประโยคเร้าใจ You mess with the wrong generation และ Remember who the real enemy is ราคาตัวละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งสองลายมีให้เลือกสองสีขาวและดำ หรือซื้อเป็นเซ็ตราคาพิเศษ สี่ตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza ช็อป ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช